พยากรณ์ดวงชะตาราศีสิงห์นะครับ ภาพรวมในปี สองห้าหกสี่ จะเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ช่วงไหนควรระวัง ช่วงไหนจะถือว่าคุณดวงดี หาคำตอบได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์แมนหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ เราพบกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ กับดวงไม่ว่าจะเป็นดวงรายเดือนนะครับ หรือว่าดวงโชคลาภในงวดต่างๆ ในรอบนี้เป็นดวงรายปีครับของชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดูได้ทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึง สิบหก กันยายนนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านเป็นสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ ลัคนาก็คือลัคนาผูกตามเวลาเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วก็ที่สำคัญคือสถานที่เกิดด้วยนะครับ ก็คือเกิดจังหวัดไหนก็นำมาผูกลัคนานะครับ เอาละครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นดวงรายปีนะของชาวราศีสิงห์ หากท่านเข้ามาแล้วนะครับ แล้วยังไม่เคยกดติดตามก็หมอแมนเชิญชวนให้กดติดตาม แล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ย ตั้งแต่ช่วงปลาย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 ปี สองห้าหกสาม เนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับอยู่ในภพปุตตะเป็นเกษตราธิบดีก็ปีที่แล้วเนี่ยปีหกสามเนี่ยนะครับ ราศีสิงห์น่าจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะครับ มี เรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นกับเรื่องของงานใหม่นะครับ เรื่องของกิจการใหม่ๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของบุตรบริวารนะครับ เหล่านี้คือไปในทิศทางที่ดีนะฮะ แต่พอดาวพฤหัสบดียกย้ายปั๊บนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ย พอยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร กลายเป็นว่า ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในภพอรินะครับ มันก็กลายเป็นว่ามันมีอะไรที่มันติดขัดนะครับ มีอะไรที่เป็นอุปสรรคอยู่พอสมควรนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวบุตรบริวารเนี่ยเข้าสู่ภพอริ ขัดแย้งกับบุตรบริวาร ขัดแย้งกับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ คุยกับลูกน้องไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราทำงานแล้ว เรามีลูกน้อง เรามีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ บางทีจะสร้างความหนักใจให้เรา หรือเราจะต้องคอยดูแลนะครับ ต้องคอยบริหารจัดการ ลูกน้องของเรา ซึ่งบางทีมันเป็นปัญหา นะครับ ให้เราต้องแก้ เกณฑ์ตรงนี้นะครับ จะต่อเนื่องยาวไปถึงเดือนมีนาคมนะครับเดือนมีนาคมในปีหกสี่เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเริ่มปีใหม่มานะครับสามเดือนแรกนะครับยังเป็นปัญหาที่ยังค้างคานะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย ต้องจัดการนะต้องเหนื่อยหน่ายต้องบริหารจัดการอยู่นะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับเดือนเมษายน ดาวพฤหัสบดียกเข้าเล็งดวงชะตา สิ่งที่มันเป็นปัญหามาก่อนเนี่ยนะครับเรื่องงานใหม่เรื่องบุตรบริวารนะครับเรื่องการลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่ๆเลยนะครับดีขึ้นชัวร์ๆนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาแล้วนะครับคุณก็จะได้ลูกน้องที่ดีนะครับมีบริวารที่ดีนะบุตรบุตรก็ดีนะครับใครที่ยังไม่มีบุตรก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นในเรื่องของการมีบุตรทายาทสืบสกุลนะครับ แล้วมันจะดีไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเข้าไปสู่เรือนปัตตานีก็หมายถึงว่าเรือนคู่นะครับเรือนคู่คู่ครองคู่สัญญานะครับใครที่กำลังดูในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยนะครับอยากจะได้หุ้นส่วน ในเดือนเมษายนปีหกสี่เนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้ร่วมหุ้นลงทุนนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหุ้นส่วนของคุณนะครับ มันก็แปลทั้งหุ้นส่วนในเรื่องธุรกิจด้วยหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตด้วยนะครับสามารถแปลได้ทั้งสองอย่าง คราวนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับมาจากเรือนมรณะด้วยนะเพราะนั้น ตั้งแต่เดือนเมษายนไปถึงเดือนกันยายนเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะครับ อาจจะได้เดินทางไประยะใกล้ๆก็ได้นะครับต่างจังหวัดนะครับ หรือบางทีคนอาจจะได้ไปต่างประเทศนะฮะหรือบางทีเนี่ยได้โชคลาภจากทางไกลนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนมรณะซึ่งแปลว่าทางไกล สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าดาวมรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บเวลามาเล็งลัคนาของคุณแล้วเนี่ยอาจจะเกิด อาการนะครับเจ็บป่วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นมากเป็นน้อยนะก็ขึ้นอยู่กับดวงส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าในมุมเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ เป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีนะในระยะเวลาหกเดือนนี้นะครับ กันยาอ่าเมษานะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาหกเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับที่คุณจะลงมือทำในเรื่องของการงาน จะลงทุนลงแรงลงทุนเพิ่มขยับขยายหาสินค้าใหม่จะเปลี่ยนงาน จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีมากนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ หลังจากนั้นพอเข้าสู่ช่วงตุลาคมมันจะมีช่วงที่แกว่งๆอยู่นิดนึงนะครับก็คือช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ถอยกลับมาเป็นอริอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับในระยะเนี้ยก็อาจจะแกว่งๆนิดนึงนะฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยวันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับถึงเดือนมีนาปีหกห้าเลยดวงก็ดียาวๆเลยนะครับ คราวนี้ข้อดีของการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพอริก็คือว่าคุณก็มีโอกาสนะที่จะ กู้หนี้ยืมสินได้หรือว่า จะขอสินเชื่อกับสถาบัน ทางการเงินนะครับว่าดาวอรินะครับนี่คือดาวอรินะครับตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ดาวพฤหัสบดีอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอยู่ที่ดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริซึ่งแปลว่าการ ต่อสู้นะครับอริเป็นเกษตรแสดงว่าการต่อสู้ในชีวิตคุณ นะครับมันมั่นคงมันคือสู้แล้วมันมันต้องสู้อยู่ตลอดนะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณไปขอสินเชื่ออย่างเงี้ยครับคุณไปขอสินเชื่อจากธนาคารมาคุณก็ได้เป็นหนี้นะครับเป็นหนี้เป็นสินไอ้หนี้สินตรงนี้ครับก็จะเป็นหนี้ที่แบบบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยระยะยาวนิดนึงนะครับพอขอมาแล้วก็หนี้ก็ยังอยู่ระยะยาวนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนนั้นจะมีแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างไร นะครับคุณจะกู้ก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่ต้องการที่เป็นหนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อสู้ต่างๆเช่นบางคนมีคดีความนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะสู้แล้วชนะ นะครับมีโอกาสที่จะสู้แล้วชนะเพราะว่า ทำไมถึงต้องพูดถึงคดีความเพราะว่าดาวพระราหูในเรือนกัมมะด้วยนะครับกัมมะนี่มันคือเรื่องของการกระทำ นะครับการกระทำหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำอยู่ตลอดนะฮะพระราหูหมายถึงคดีความด้วยเมื่อพระราหูอยู่ในเรือนกัมมะก็บางคนเนี่ยไปข้องเกี่ยวกับเรื่องคดีความข้อกฎหมายการฟ้องร้องนะครับก็แล้วแต่บุคคลไป แต่ก็ไปในทิศทางที่อาจจะไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะครับก็คือไปทิศทางที่ที่ดีอยู่นะฮะ ดวงภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะครับในปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเสียนะครับด้วยระยะเวลาของดาวพฤหัสบดีนะครับที่เข้าไปเล็งดวงชะตาเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนครึ่งนะครับเจ็ดเดือนครึ่งถึงแปดเดือนประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลให้คุณ มีความสำเร็จในชีวิตนะครับมีความราบรื่นในชีวิตมาก เขาเรียกว่ามากกว่านะฮะมากกว่าในจุดที่มันต้องต่อสู้นั่นเอง นะครับในส่วนสามเดือนแรกนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ พยายามที่ว่าประคับประคองนิดนึงนะครับประคับประคองเรื่องอะไรบ้างนะครับประคับประคองเรื่อง ความรักคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือน คู่ครองเนี่ยเป็นดาวพระราหูก็จริง นะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เสียหายนะครับแต่พระราหูอยู่ในเรือนการงานบางทีเนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับแฟนก็ได้หรือว่าถ้าเกิดบางคนนะฮะบางคน มีแฟนเนี่ยมาช่วยในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีเหมือนกันที่ว่า แฟนของคุณก็จะช่วยส่งเสริมธุรกิจของคุณเนี่ยให้มันไปได้ดีนะครับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับในเรื่องอุดมคตินะครับอุดมการณ์ในการทำงานอาจจะมีขัดแย้งกันบ้างแต่หลังจากเมษายนนะครับนะตั้งแต่เมษายาวไปเลยนะครับถึงประมาณกันยาเนี่ยคุณจะเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับกับแฟนของคุณคู่ครองหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยนะครับเพราะนั้นก็เป็นจังหวะที่ ถ้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ถือว่าดีมากหรือถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะ กระท่อนกระแท่นนะครับ ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์กลับมาดีนะครับเป็นจังหวะที่ดีนะก็ขอให้คุณใช้ประโยชน์จาก การโคจรของดวงดาวตรงนี้นะครับให้รู้ทางหนีที่ไล่จังหวะนะครับรู้จังหวะจากคนแล้วก็ดำเนินชีวิตตามนั้นนะครับก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะฮะ เอาละครับนี่ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแต่กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ